ส่งกำลังใจรัวๆ สาวสุดฮอตโชว์อาการนมเหล่ต้องขึ้นเขียงผ่าตัดอีกครั้ง ส่งกำลังใจให้รัวๆ เมื่อล่าสุดสาวสุดฮอตหญิงแย้ นนทพรได้ออกมาเปิดหน้าอกโชว์พร้อมระบุว่านมเหล่ซิลิโคนปัจจุบันของแย้อาจทำให้เกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้ เท่ากับสาเหตุหลักที่แก้นมค่ะ รอบนี้แย้ทำที่คลินิก Surgery Center เป็นกำลังใจให้แย้ด้วยนะคะ ล่าสุดสาวแย้ตัดสินใจขึ้นเขียงผ่าตัดเอาซิลิโคนเก่าออก ขณะนี้อยู่ในช่วงพักฟื้น พร้อมระบุว่าตอนนี้พี่แย้ออกจากห้องผ่าตัดแล้วนะครับ รายงานโดยอุ๋งอุ๋งครับ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงเศษครับ ตอนนี้อาการทั่วไปปลอดภัยครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวรอพี่แย้ออกมาอัปเดตนะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้เลย ตอนนี้พี่แย้ยังไม่พร้อมยังเพลียๆ แล้วก็เวียนหัวจากยาสลบครับ